ดูเหมือนว่าศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเริ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนปีหน้า มันจะกลายเป็นความท้าทายสุดท้ายของดาวยิงสุดเกรียนอย่างโทมัส มุลเลอร์แล้วนะครับ โดยโทมัส มุลเลอร์ ดาวยิงสัญชาติเยอรมันจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกที่ณตอนนี้เขามีอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในช่วงปลายของอาชีพแล้ว ตลอด สิบเก้า ปีที่เขาเดินหน้าพาทีมคว้าแชมป์ไปนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาเยอรมัน ดี เอฟ บี โปคาล ดี เอฟ แอล ซูเปอร์คัพ ศึกสโมสรโลก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แถมยังเป็นกุญแจสำคัญในการพาทีมชาติเยอรมันคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิลเป็นเจ้าภาพได้อีกด้วย เอ๊ะ เท่าที่พูดมาก็ไม่เห็นมีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้วสำหรับโทมัส มุลเลอร์ และหลายคนคงเริ่มสงสัยว่าไอ้ความท้าทายสุดท้ายมันคืออะไร ทุกคนเชื่อไหมครับว่าตลอดเส้นทางนักเตะของโทมัส มุลเลอร์ เขาลงสนามไปทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นัด ยิงไป สามร้อยยี่สิบเอ็ด ประตู กับ สามร้อยหนึ่ง แอสซิสต์ ทั้งในนามทีมชาติและในนามสโมสร แต่ในทัวร์นาเมนต์อย่างฟุตบอลยูโร เขาไม่เคยยิงประตูได้เลย แม้แต่ลูกเดียว ใช่ครับ ฟังไม่ผิด โทมัส มุลเลอร์ ไม่เคยยิงประตูได้เลยในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้าย หากนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ที่เขาติดทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่ เขาได้เล่นบอลโลกไปถึง สี่ ครั้ง ยิงได้ สิบ ประตู แต่กับฟุตบอลยูโร เขาเล่นไปทั้งหมด สาม ครั้ง ลงสนามไป สิบห้า เกม แต่ยิงไม่ได้เลยสักประตูเดียว ยูโร สองพันสิบสอง ศูนย์ ประตู ยูโร สองพันสิบหก ก็ ศูนย์ ประตู ยูโร สองพันยี่สิบ ก็ยัง ศูนย์ ประตูเหมือนเดิม ทำให้สื่อหลายๆสำนักทั้งในเยอรมันและต่างประเทศ มักจะหยิบเอาเรื่องนี้มาปั่นประสาทของโทมัส มุลเลอร์อยู่เสมอ ในช่วงที่ฟุตบอลยูโรกำลังจะเริ่มขึ้น และในทุกๆครั้งเจ้าตัวก็จะออกมาพูดในทำนองที่ว่า ผมไม่ใส่ใจกับคำวิจารณ์พวกนั้นหรอก เพราะในทีมชาติเยอรมันมีคนที่พร้อมจะทำประตูอยู่มากมายเพื่อชัยชนะของพวกเรา แต่ถึงอย่างไรก็ตามตัวของโทมัส มุลเลอร์เองก็คงไม่อยากถูกเรียกว่าไอ้ตำนานตีนบอดที่ได้ลงเล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายตั้ง สี่ ครั้ง แต่กลับยิงไม่ได้เลยสักประตูเดียว ฟังและก็เจ็บใจแทน นั่นแหละครับ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้ ถึงกลายเป็นความท้าทายครั้งสุดท้ายของโทมัส มุลเลอร์ อีกทั้งในเรื่องของอายุที่อยู่ในช่วงปลายอาชีพแล้ว จะให้ไปลบคำสบประมาทนี้ตอนยูโร สองพันยี่สิบแปด ก็คงจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าเผลอๆฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพร่วมกัน โทมัส มุลเลอร์อาจอยู่ไม่ถึงด้วยซ้ำ คงประกาศแขวนสตั๊ดไปก่อน และอีกหนึ่งแรงกระตุ้นชั้นดี คือฟุตบอลยูโรคราวนี้ ประเทศเยอรมันนีเป็นเจ้าภาพนะครับ การได้เล่นในถิ่นของตัวเอง พร้อมไปด้วยกำลังใจอันล้นหลาม ก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากในการเอาชนะความท้าทายนี้ของโทมัส มุลเลอร์ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ คิดว่าโทมัส มุลเลอร์จะยิงประตูในทัวร์นาเมนต์นี้ได้หรือเปล่า หรือจะยังคงสถิติเดิมไว้ คือยิงได้ศูนย์ประตูในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้าย คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และที่สำคัญผมฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์หรือกดแชร์ได้ยิ่งดีเลยครับ ทุกๆแรงสนับสนุนของทุกคนคือสิ่งที่เพิ่มพลังใจให้กับตัวผมในทุกวันนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ